สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผมในช่อง จ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับ ผมนะครับก็จะมานะครับแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระที่ เรียกได้ว่าเจอน้อยนะครับแล้วก็เป็นพระที่ผมไปบุกลังนะครับได้มาใหม่นะครับผม ก็เดี๋ยว มาดูมารีวิวกันนะครับได้มาหลายองค์พอสมควรเลยนะครับเป็นเนื้อว่าน ยอดนิยมของวัดช้างให้ทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่นะครับไอ้ของวัดทรายขาวนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าไอ้ องค์ที่อยากให้ดูนะครับคือองค์นี้นะครับที่ว่า เป็นได้มาใหม่และเป็นตัวท็อปนะครับของพระชุดนี้นะครับผม ผู้ที่ปล่อยพระให้ผมเนี่ยนะครับก็เป็น เฮียนะครับระดับรุ่นเดอะเลยนะครับผมอายุเยอะมากแล้วนะครับ70เลยนะครับผมอายุเนี่ย70เลยนะครับ เป็นพระที่นะครับแกเนี่ยท่านเนี่ยนะครับที่เฮียแกเนี่ย เช่ามานะครับจาก วัด เลยนะครับผมเช่ามาจากวัดนะครับ นี่นะครับ เฮียแกเช่ามาจากวัดเลยนะครับแล้วก็ บอกผมนะครับว่า ทางวัดเนี่ยตอนนั้นเนี่ยให้เช่าองค์เดียวด้วยนะครับ เฮียแกก็เลยเอาอย่างอื่นมาหลายองค์นะครับผม แต่ว่าเนี่ยให้ เขาให้เช่ารุ่นนี้เนี่ยองค์เดียวนะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงนะครับช่วงที่แบบว่า ลิมิตนะครับผม ก็เดี๋ยวมารู้รุ่นนี้กันนะครับผม พระรุ่นนี้นะครับก็คือนะครับ พระเนื้อว่านนะครับหลวงปู่ทวด พิมพ์ใหญ่ หน้ากรรมการนะครับ หน้ากรรมการนะครับหัวขีดนะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน พิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการเนี่ยหน้าเขาก็จะกลมๆลึกๆแบบนี้นะครับ แล้วด้านบนนี่ ด้านบนหัวตรงนี้นะครับจะมีขีดนะครับผม หัวขีดนี่นะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ A จะ หูขีดนะครับผม พระพิมพ์นี้นะครับของท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ ถอดพิมพ์มาจากนะครับ หลวงปู่ทวด นะครับพิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการนะครับผมของปี 97 นะครับ ก็นำมาสร้าง เป็นอาจารย์นองรุ่นนี้นะครับผม พระรุ่นนี้ก็จะพิมพ์เดียวกับ รุ่นฉลอง 80 ปีอาจารย์นองนะครับองค์นี้เป็นตะกรุด3กษัตริย์นะครับผม ตะกรุดทองคำ นะครับตะกรุดนาคตะกรุดเงินนะครับผม แล้วนะครับ พระมีความหนาหลังอุ้มสวยมากครับอุ้ยเสียวมากเลยครับจับนี่ผมก็จะจับข้างตลอดนะครับไม่ให้โดนหน้าและหลังพระนะครับ เนื้อพระเนี่ยนะครับเยอะมากนะครับเพราะว่า เขาจะ ทำเนื้อพระให้เยอะๆเพื่อไม่ให้ตะกรุดเนี่ยลั่นนะครับผม พวกปี36ปี35เนี่ยตะกรุดชอบลั่นนะครับ เพราะว่าพระบางนั่นเองนะครับผมพอพระบางเนี่ยเขารู้แล้วนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาก็เลย ทำให้มันหนานะครับจะได้ ไม่ เขาเรียกว่า ไม่แตกไม่ลานนะครับ เนื้อพระจะเยอะเนี่ยใช้เนื้อเยอะเนื้อปิ้นมาด้านข้างนี้เลยนะครับ เนี่ยปิ้นมาเป็นปีกเลยนะครับ หน้าพระองค์นี้นี่แบบ เนื้อคล้ายๆทูโทนด้วยนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ แล้วก็มีเนี่ยผสม ด้านบนเนี่ยก็เป็นแบบคล้ายๆติด นี่นะครับดำเนี่ยดำเลยนะครับผมเป็นเนื้อทูโทนนะครับ ติดคุกลักมาหน่อยๆนะครับผม ปิดปานมากนะครับตรงนี้ เป็นพระที่เรียกว่าเฮียแกก็เหมือนแบบว่าได้เช่าองค์เดียวนะครับก็เลยแบบ คัดสวยมาเลยนะครับดูหน้าตานะครับ จมูกติดปากติดตากระพริบนะครับผม ก็เป็น หลวงปู่ทวดอาจารย์นองวัดทรายขาวปีพ.ศ. 2542นะครับผม รุ่นมบ.นะครับมบ.เนี่ยย่อมาจาก ไมตรีบุญสูงนะครับ ท่านดร.ไมตรีบุญสูงเนี่ยเป็นผู้นะครับเขาเรียกว่า ผู้จัดสร้างพระชุดนี้นั่นเองนะครับก็เหมือนเป็น คนนะครับ ออกปัจจัยนะครับผมในการสร้างพระรุ่นนี้นะครับก็เลยเป็นโค้ดมบ.นะครับ ปลุกเสกใหญ่นะครับผมอาจารย์นองปลุกเสกให้แบบพิเศษเลยนะครับสำหรับรุ่นมบ.นี้นะครับ ของดร.ไมตรีบุญสูงนะครับแล้วก็เล่นหานิยมนะครับตะกรุดสามกษัตริย์นี้นะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์นี้นะครับผม จะสร้างทั้งหมด 1,500 องค์นะครับแต่นะครับ ตามสายตรงที่เราได้พูดคุยอย่างที่ผมได้คุยได้อะไรกันนะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์แล้วก็ตะกรุดทองคำ3ดอกนะครับดร.ไมตรีบุญสูงเนี่ยเช่า นะครับเมื่อปลุกเสกเสร็จเนี่ยดร.ไมตรีบุญสูงเช่ากลับบ้านนะครับเกือบหมดเลยนะครับผม จนแทบจะไม่มีคนอื่นได้เลยนะครับ ท่านเอาหมดเลยนะครับผมเช่าไป ทองคำเนี่ยเกือบหมดนะครับแล้วก็เหลือ3กษัตริย์ไว้ ไม่เยอะเลยนะครับ แบบรุ่นเดียวกับรุ่น ไอฉลองอายุ80ปีอาจารย์นองนะครับ ปี41นะครับผมดร.ไมตรีบุญสูงก็เช่ากับ นะครับเช่าไปบูชาเองเกือบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมวางพระองค์นี้แป๊บนะครับเดี๋ยวหยิบพระอีกองค์หนึ่งให้ดูก็จะเป็นพิมพ์แบบเดียวกันเลยนะครับคือ รุ่นฉลอง80ปีอาจารย์นองนะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะครับผม รุ่นฉลอง80ปีองค์นี้เนี่ยสร้างปี41นะครับ ตะกรุด3กษัตริย์ปี41นี่ตะกรุด3กษัตริย์ปี41ตะกรุดทองคำนาคเงินนะครับ พิมพ์เดียวกันเลยนะครับ อันนี้สร้างแค่100 กว่าองค์เท่านั้นนะครับผม ของรุ่นฉลอง80ปีตะกรุด3กษัตริย์ แต่นะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์เดียวกันเลยแบบสไตล์เดียวกันเลยนะครับแต่ว่า องค์ซ้ายมือนี้จะเป็นปี41เป็นปี41รุ่นฉลอง80ปีองค์ขวามือนี่เป็นปี42รุ่นมบนะครับดร.ไมตรีบุญสูงจัดสร้างนะครับ เป็นที่นิยมทั้งคู่นะครับ ด้านหลัง เนี่ยเป็นองค์นี้เป็นทูโทนเลยนะครับ องค์นี้เป็นทูโทนเลย ว่านคุกลักอยู่ด้านบนนะครับอันนี้ไม่ติดลัก แต่นะครับก็มีหมุนเวียนในตลาดเรียกได้ว่าน้อย น้อยถึงน้อยมากๆนะครับเพราะว่าพระเนี่ยเข้าไปอยู่ในรังหมดนะครับไม่ใช่ว่าจะเจอง่ายๆนะครับผม ปีหนึ่งนะครับเจอไม่กี่องค์เองนะครับเจอน้อยจริงๆนะครับผม ปีหนึ่งผมให้ไม่ถึง7องค์นะครับไม่ถึง7องค์ไม่ถึง10แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเวอร์นะครับ คือมันไม่มีออกมาจริงๆนะครับพระรุ่นนี้ ก็เรียกได้ว่าฟาร์มยากเนี่ย ฟาร์มยากก็จะสูสีนะครับ กับรุ่นฉลอง80ปีนะครับผม ที่ว่าจะเจอตะกรุด3ดอกนะครับ ถ้าไม่ได้แบบว่าเป็นคนที่เก็บจริงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับพระแบบนี้นะครับ สำหรับสายอาจารย์นองนะครับ อันนี้ขนาดเฮียแกเช่าอย่างอื่นอะไรมาต้องเยอะแยะนะครับพระเฮียแกก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่าได้องค์นี้มาองค์เดียวนะครับวัดก็ limit ด้วยนะครับผม องค์นี้ผมจะเปิดราคาลงไปนะครับในนี้นะครับผมจะเปิดไป 35,000 บาทนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนว่าพระองค์นี้ผมจะนำไปเลี่ยมพลาสติกไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าป้องกันพระเสียหายนะครับแล้วรุ่นนี้นะครับไม่มีกล่องนะครับผมที่ผมได้มาไม่มีนะครับ ขนาดเฮียแกเช่าจากวัดก็ยังไม่ได้มานะครับผม มีเก๊นะครับดูให้ดีองค์นี้นี่โคตรสวยเลยนะครับ เม็ดตาด้านซ้าย เดี๋ยวค่อยๆไล่ดูนะครับเม็ดตาด้านซ้ายติดเม็ดตาด้านขวาติด จมูกโด่งปากติดนะครับ ตรงเศียรหลวงพ่อทวดเนี่ยตรงนี้มีขีดเห็นไหมครับ ขีดจะอยู่ด้านบนหัวนะครับ ขีดคมๆเห็นนะครับ ตะกรุดนี่แบบเดิมจริงอะไรจริงนะครับ ก่อนจะไปเลี่ยมพลาสติกนะครับก็รีวิวไว้หน่อยเพื่อความบริสุทธิ์โปร่งใสนะครับ ทองคำนะครับนาคแล้วก็เงิน พระนี่เนื้อหามวลสาร เขาดีนะครับ พิมพ์นี้นะครับหลักล้านนะครับผม ถ้าเป็นปี97หลักล้านนะครับ ล้านหนึ่งไม่ได้ซื้อด้วยนะครับผมเพราะว่าเป็นพิมพ์ท็อป นี่แล้วก็มาแฝงอันนี้ได้นะครับแฝงจันนองแทนได้ นี่เป็นโค้ดเงินนะครับผม ดูความเก่า ดูเนื้อนะครับ อันนี้ผมซื้อเพราะว่าผมชอบด้วยนะครับพระรุ่นนี้ แล้วก็อยากจะมีหลายๆรุ่นนะครับลงไปในช่องให้ เป็นการเผยแพร่ด้วยนะครับให้คนรู้จักนะครับ มบนะครับ ปี๊ดเลยโอ้โห ตรงนี้หน้าสวยหน้าเด้งมากนะครับแทบจะไม่มีนะครับออกมาให้เช่าหาเลยนะครับ ทำช่องมา3ปีน่าจะพอดีแล้วนะครับ3ปีเนี่ยเพิ่งองค์นี้องค์แรกเลยนะครับ เดี๋ยวเจอก็จะพัฒนาช่องไปเรื่อยๆนะครับ นี่ผมก็เปิดไว้เท่ากันนะครับ 35,000 ทั้งคู่นะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดมาเห็นแล้วก็ถูกอกถูกใจได้ เอาไปบูชาคู่ได้นะครับปี 41 และปี 42 นะครับ อันนี้จะเป็นปี 42 ไอปี 41 ปี 41 นะครับผม อาจารย์นองเนี่ยท่านยังบอกเองเลยนะครับว่า พระที่แบบของท่านที่น่าบูชาเนี่ยจะเป็นยุคปลายนะครับ38ตั้งแต่ปี30ฝ่าขึ้นมานะครับเพราะว่าเหมือนตอนนั้นปีแรกๆเนี่ย ท่านพูดเองเลยนะครับว่าพรรษาท่านยังอ่อนนะครับยังไม่เก่งนะครับตอนหลังเนี่ยคือท่านแบบว่า บอกว่าท่านเก่งแล้วนะครับ พระรุ่นหลังเนี่ยแบบพลังเต็มที่นะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดเองเออเองนะครับ หนาปึ๊บเหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับตะกรุดสามกษัตริย์ อันนี้ได้ความคมแบบคมสังคติก็คมด้วยนะครับ สังคติเขาก็คมใช้ได้เลยองค์นี้ เนื้อแห้งๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นพระที่สภาพสวยเลยนะครับองค์นี้ สวยเลยนะครับสวยเลยนะครับ ก็หลายๆท่านที่เช่าพระเนื้อว่านผมไปนะครับถ้ายังไม่มีรุ่นนี้นี่ รีบเลยนะครับผมเพราะว่ามีองค์เดียวนะครับ แล้วเฮียเขามีอย่างอื่นอีกหลายองค์เลยนะครับผมหยิบให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็น เขามีรุ่นสร้างมณฑปติดมาด้วยนะครับแหมแต่เสียดายนะครับไม่มีตะกรุดทองคำได้มานะครับ นี้จะเป็นตะกรุดเงินนะครับก็ถามว่าสวยไหมสวยนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปเลี่ยมพลาสติก นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ A นะครับพิมพ์ A เนี่ย โอ้โหเขาจะมีขีดนะครับ พระเฮียเขาค่อนข้างสวยนะครับใช้ได้เลยนะครับ พระล็อตนี้ของเฮีย เรียกว่าเป็นนะครับผมเช่าพระที่เขาคัดนะครับ เนื้อว่านนี่จัดจ้านมากนะครับรุ่นสร้างมณฑปปี 40นะครับองค์นี้ตะกรุดเงินนะครับผม ตะกรุดเงิน พระแบบนี่ของเฮียแก่นี่ใช้ได้เลยนะครับผมชอบเลยนะครับ ลังสไตล์เนี้ยเป็นพระนะครับเช่ามานี่ นะครับ ปี 40 ปี 42อ่ะเดี๋ยวผมหยิบให้ดูอีกนะครับ บอกแล้วนะครับว่าลังนี้ไม่ธรรมดาถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้ เก็บพระ ไม่ได้เก็บเขาเรียกว่าเลือกตอนเลือกเช่านะครับ เลือกเช่าได้ดี มี80ปีให้ดูอีก2องค์นะครับแล้วเป็นพระที่แบบว่า โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่า ฝีมือการเลือกพระก็ถามว่าฉกาจฉกรรจ์ก็ใช้ได้นะครับ นี่เต็มๆสวยๆนะครับ80ปีตะกรุดเงิน วิ้งวังใช้ได้นะครับเดี๋ยวดูทีละองค์ดีกว่าเดี๋ยวเสียวนะครับ นี่นะครับ เนื้อจัดมากนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเลี่ยมพลาสติกนะครับ พระอยู่ในโซนดูง่ายหมดเลยนะครับ แท้ดูง่ายเนื้อจะจัดแบบนี้นี่สบายนะครับ ไม่ต้องไปลุ้นแฝนปี97นะครับเช่ามาองค์ละ 20,000 30,000 นะครับ97องค์เป็นแสนเป็นล้านนะครับอย่าไปเสี่ยงเยอะนะครับถ้าดูไม่เป็นเอาแบบอาจารย์นองเงี้ยไปแขวนสบายนะครับอันนี้ตะกรุดเงินนะครับ ตะกรุดเงินรุ่นฉลอง80ปีอาจารย์นอง อันนี้อีกองค์หนึ่งนะครับ อีกองค์หนึ่ง นี่ขับรถไกลนะครับแต่ว่าก็โอเคอยู่นะครับ ดูง่ายนะครับ หนาบ๊อบเลยนะครับตรงนี้โอ้โห แล้วก็มีตอนนี้นี่รุ่นนี้นี่ผมรู้สึกว่าผมจะ มีผู้เช่าหาเยอะมากนะครับ เป็นรุ่นที่นี่นะครับ ได้มาเฮียเขามี1องค์นะครับผม รุ่น M16 หลังเรียบปีพ.ศ. 2534 นะครับ ทีแรกช่องผมเนี่ยก็เป็นโลหะซะเยอะนะครับแต่ตอนนี้ก็ นะครับว่านก็ไม่ใช่น้อยนะครับผมเนี่ยดูง่ายๆนะครับ M16 ยุคแรก ปี 34 นะครับหลังเรียบ เนื้อโคตรจัดเลยนะครับตรงนี้ ยิ้มเลยนะครับตรงนี้ใช้ได้สวยใช้ได้นะครับ แล้วเฮียเขาเหมือนเก็บพระตรงกับที่ผมเล่นด้วยพอดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับรูปหล่อหลวงปู่ทวดอาจารย์นองวัดทรายขาว ปี29นะครับผมปี29ตรงนี้ไม่มีกล่อง นี่เนื้อนวะนะครับแก่หน้าผิวกระแสแดงเลยนะครับ ปี29ปี34 M16 พาชุดนี้เนี่ยไปเลี่ยม อย่าไปเลี่ยมมาให้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆแบบจะได้ดูสนุกๆด้วยนะครับมาลงในช่อง ดูกันเพลินๆนะครับดูกันเพลินๆยังไม่เช่าไม่ว่ากันนะครับหรือว่าเช่าไปแล้วก็ขอขอบพระคุณมากนะครับที่ว่าอุดหนุนกันนะครับผมสนับสนุนช่องผมนะครับ พระเนี่ยก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับผมก็เป็นคนชอบพระอยู่แล้วนะครับ เราก็เก็บสะสมด้วยนะครับลงไปด้วยให้คนอื่นได้รู้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหรียญพัดยศอาจารย์นองนะครับรุ่นฉลองสมณศักดิ์นะครับ ของท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวปี37นะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับผม เนื้อนวะ เฮียแกก็ใช้ได้นะครับ มีการต่อโค้ดที่สังฆาตินะครับผมเนื้อนวะองค์นี้ เดี๋ยวก็จะไปเลี่ยมนะครับ เลี่ยมพลาสติกทีนี้ก็ค่าเลี่ยมก็บานนะครับผม 2-3 พันเลยครับ แล้วก็นี่มีเฮียแกมีองค์ที่ได้เป็นเนื้อเงินมาด้วยนะครับผมนี่ หลวงพ่อนองวัดทรายขาวนะครับรุ่นฉลองสมณศักดิ์5 ธันวาคมพ.ศ. 2537อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีอันนี้ผมเพิ่งมาใส่ซีนเองนะครับ แต่ว่าโชคดีมากที่ว่าผิวพระของเฮียแก ยังวีดวาดอยู่นะครับนี่เนื้อเงินนะครับ อันนี้ยังพอจับต้องได้นะครับสำหรับผู้ที่อยากบูชาเหรียญเงินอาจารย์นอง เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ สภาพดีมากอันนี้คากล่องคากล่องนะครับ คากล่องนะครับไม่ใช่คากินะครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่เลี่ยมอันนี้จะเอาไว้อย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าพี่ท่านใดเช่าแล้วแบบ จะไปเลี่ยมให้ด้วยได้นะครับแต่ต้องรอนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นเนื้อว่านเพียบเลยนะครับ แล้วมีติดปลายนวมมา2องค์นะครับติดปลายนวมมา2องค์นี่ดูองค์นี้มีรอยยางรัดเก่าด้วยนะครับ พระเนี่ย สไตล์นี้ชอบมากเลยนะครับเป็นบัวรอบนะครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่อทวดนะครับที่ระลึกงานทอดกฐินปี39วัดช้างให้อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับ รุ่นนี้เป็นที่ระลึกงานทอดกฐินนะครับเป็นรุ่นพิเศษบัวรอบนะครับวัดช้างให้ พระแกก็จะเช่าเป็นพวกรูปหล่อนวะเนื้อว่านนะครับผม ดีนะมีเหรียญเงินติดมาบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เขาไปเช่าที่วัดช้างให้นะครับ ได้บัวรอบมาหนึ่งองค์นี้ก็สวยนะครับเดี๋ยวก็จะรีวิวทำคลิปลงไปเนี่ยแหละนะครับ ตรงนี้สวยหล่อเต็มนะครับถือว่าเลือกพระเป็นนะครับเขาเก็บพระไม่มีรูนะครับ แล้วก็ องค์นี้เป็นองค์สุดท้ายนะครับ แต่ว่ายังที่หยิบมาเนี่ยคือเป็นองค์สุดท้ายนะครับแต่ยังมีอย่างอื่นอีกนะครับแต่ว่าเดี๋ยว ผมจะคลิปมันจะยาวมากเกินไปนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพปี39เห็นไหมครับปี39เหมือนกัน ปี39เหมือนกันนะครับแต่คนละรุ่นนะครับผม อันนี้เป็น มันจะมีพิมพ์บัวรอบอย่างเดียวนะครับเป็นรุ่นกฐินปี39แต่ถ้ารุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพเนี่ย จะมีพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่แล้วก็กิ่งเฉลิมพลนะครับอันนี้เฮียแกก็ได้แต่เช่ามาแต่พิมพ์ กลางนะครับเนื้อทองทิพย์นะครับผม แหมถ้ามีเป็นพิมพ์หยงพิมพ์ใหญ่เนื้อเงินเนื้อนาคเนื้อทองคำนี่สนุกกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นผาที่ผิวสวยน้ำทองเต็มๆจี๊ดจ๊าดอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ แต่คลิปนี้ผมเปิดไป ไอ้องค์อื่นเนี่ยผมก็เปิดหมดแหละนะครับผมแต่ว่า คลิปนี้จะเป็นหลักอันนี้นะครับผมจะเป็นหลักสององค์นี้นะครับ ก็คือนี่นะครับ องค์ละ 35,000 นะครับ ฉลอง80ปีอาจารย์นองนะครับ แล้วก็มบปี41พระสวยทั้งคู่นะครับ สวยทั้งคู่นะครับ มบเนี่ยถึงว่าแบบที่ผมบอกนะครับว่าถึงว่าจะ สร้างไอ้ 1,500 องค์นะครับแต่ไม่มีหมุนเวียนนะครับเพราะว่าท่านดร.ไมตรีบุญสูงเนี่ย ท่านเช่ากลับเกือบหมดนะครับสายอาจารย์นองเนี่ยเขาจะรู้กันดีนะครับ พระรุ่นนี้ไม่มีแทบจะไม่มีหมุนนะครับมีน้อยมาก หน้าสวยจัดเลยนะครับองค์นี้เพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบพระสวยองค์นี้จัดไปนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน นี่นะครับผม องค์นี้มีเสน่ห์มากนะครับ แฝนนี่กระเด้งเลยนะครับผม สวยมากสวยเวอร์วังนะครับองค์นี้มบองค์นี้นะครับ เรียกได้ว่าผมให้คะแนนผมให้9เต็ม10นะครับองค์นี้ 10/10ผมยังไม่เจอนะครับ เอาไป9เต็ม10พอนะครับถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ไม่ธรรมดานะครับเฮียแก่ เก็บพระมานะครับ นี่ก็จะเป็น พระไล่ๆอย่างเงี้ยนะครับโอ้ยสนุกนะครับ นี่นะครับผม ก็ถือว่าเก็บพระได้ดีนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีรุ่นไอ้โทษหมานอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวว่าเผื่อเดี๋ยวผมได้เช่าต่อเดี๋ยวเอามาให้ดูกันนะครับ ปี40จะเป็นพิมพ์ A นะครับ ถ้า2องค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการนะครับอันนี้รุ่น M16 หลังเรียบแม่ยุคแรกซะด้วยนะครับหลังเรียบ โชคดีนะครับชุดนี้ ก็ถือว่าองค์นี้ชุดนี้เนี่ยก็ผมก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆจะได้รับความเพลิดเพลินนะครับ ความสนุกนะครับ ในการดูพระจากช่องผมนะครับเพราะว่า ช่วงที่แล้วผมก็อยู่กับการสอบเลื่อนยศอะไรเนี่ยแหละนะครับก็ ผ่านไปแล้วนะครับผมฤดูการสอบนะครับก็กลับมาอาจจะมีคลิปยาวๆให้ความรู้อะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีเปิดราคาไปด้วยอะไรไปด้วยก็ลงกันไปนะครับผม ก็ไปเรื่อยๆนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับมาคอยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ คอมเมนต์นะครับผม แล้วก็สนับสนุนเช่าพระผมนะครับบางท่านก็จังหวะผมมีตังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ปล่อยให้เช่าก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ สำหรับทุกท่านที่มีให้มานะครับก็จะ ไม่ทำนะครับให้ผิดหวังนะครับผมไม่เอาพระเก๊มาลงนะครับไม่เอาของมั่วซั่วพูดมั่วซั่วนะครับทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ย มันมีลงอยู่ในหนังสือในหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยชัดเจนนะครับผมจะไม่อุปโลกพูดขึ้นมาเองอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าที่แน่ๆคือผมก็ ถามว่าเล่นสายนี้มานานก็นานนะครับมาพูดมั่วมันก็อายตัวเองนะครับเราจะไม่พูดมั่วนะครับผม ไม่ใช่ว่าอะไรก็ดันขายมั่วซั่วพูดมั่วนะครับ อันนี้คือแบบหลักฐาน อยากดูอะไรเงี้ยผมก็มีให้นะครับ ว่ามันมีสร้างจริงไหมอะไรไหมนะครับองค์นี้นี่แบบ ความจริงก็อยากจะเก็บไว้ไปประกวดนะครับแต่ว่า ประกวดก็เยอะแล้วนะครับเดี๋ยวรุ่นมบ.นี่ไม่รู้จะยังไงนะครับ ถ้ามันแบบว่า ก็ยังคิดอยู่นะครับถ้าเอาไปเลี่ยมแล้วเดี๋ยวมีประกวดอีกจะต้องระเบิดกรอบหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังก็แล้วกันนะครับพอดีผมอยากจะเซฟพระนะครับผม รุ่นนี้รอไม่ได้แล้วผมอยากจะไปเลี่ยมนะครับ อยากจะไปเลี่ยม จะได้เอามาโชว์หยิบโชว์ได้บ่อยๆนะครับไม่งั้นต้องอยู่ในกล่องหยิบโชว์ก็กลัวนะครับ ถ้าอยู่ในเลี่ยมนะสบายนะครับเพื่อนๆพี่ๆจะได้เห็นพระผมเยอะๆนั่นเองนะครับผม พระมีเยอะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆติดตามกันได้เรื่อยตลอดเรื่อยนะครับพระผมลงไปเป็นพันองค์แล้วนะครับแต่ก็มีอีกไม่มีเป็นพันเป็นพันแน่นอนครับเลยพันแน่นอนนะครับแต่ว่า อาจจะประมาณสักนะครับเอาตีคร่าวๆมั่วๆเลยนะครับอีกสักประมาณ 2,000 น่าจะไม่อยู่นะครับ รอติดตามรับชมได้นะครับพมีทั้งย่อยมีทั้งหลักมีทั้งอะไรอยู่นะครับก็ กล่าว ก็ให้เพื่อนๆพี่ๆคอยติดตามผมกันแล้วกันนะครับอาจจะเป็นสายอาจารย์นองซะส่วนใหญ่นะครับผมอาจจะเป็นสายอาจารย์นองซะส่วนใหญ่ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับ ไม่มีคำอื่นจะพูดนะครับผมมีแต่คำนี้นะครับที่ทำให้ช่องผมอยู่ได้นะครับขอกล่าวขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผม แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ใกล้จะจบลงแล้วนะครับผมก็ ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ ก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ก็ นะครับก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับค้าขายก็ให้ร่ำรวยนะครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จกับชีวิตราบรื่นนะครับมีความสุขกับครอบครัวเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงนะครับเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ